โอปป้าขาวใสซิกแพคแน่นนี่มันสเปคในฝันของฉันเลย add มาแบบเนี้ยชอบฉันชัวร์แบบนี้ก็กดรับเลยสิคะ
สวัสดีครับคนสวย ชื่ออะไรครับ
อุ้ยพูดจาดีอ่ะ ชื่อขวัญค่ะ
ทำงานอะไรอะครับ ผมทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เกาหลี
เป็นสาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดานะคะ
ซิกแพคแน่นๆนี้เป็นของคุณนะครับ
Yes.
3 weeks later.
เราก็คุยกันมาสักพักแล้วนะตัวเอง น่าจะเห็นความจริงใจของเขาบ้างแหละ เขารักตัวเองนะ มาสร้างอนาคตร่วมกันเถอะ ตอนนี้เขากำลังจะขยายกิจการ อยากชวนตัวเองมาลงทุนด้วยกัน พอจะมีสัก200,000เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเพิ่งรู้จักกันไม่นาน อยู่ๆมาขอเงินชวนทำธุรกิจแล้วอ้างว่าเพื่ออนาคตร่วมกัน มันแปลกๆอยู่นะ คนโปรไฟล์ดีขนาดเนี้ยเขาคงไม่มาหลอกเราหรอก อย่าเพิ่งไว้ใจ มิจฉาชีพมักปลอมโปรไฟล์ แล้ว add มาคุยด้วยดีๆ เพื่อให้เราหลงเสน่ห์พอเราหวั่นไหวก็จะหลอกเอาเงินเราจนหมดตัว ทางที่ดีถ้าไม่รู้จัก อย่าเชื่อ อย่า add อย่าโอน ซิกแพคก็ไม่ได้จับแถมยังเกือบถูกหลอกให้ต้องเสียตังค์แล้วเนี่ย ทุกครั้งก่อนจะทำอะไร อย่าลืม เอ๊ะ ก่อนนะคะ